สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อคณกโมคคัลลานสูตรนะครับ เป็นบทสนทนาหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยระหว่างพระพุทธเจ้ากับพราหมณ์ท่านหนึ่งชื่อคณกโมคคัลลานะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือพราหมณ์ท่านนี้เขาสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีลำดับขั้นเหมือนพวกเอ่อทักษะทางโลกอื่น ๆ ที่เขาทำอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นการคำนวณที่เขาเก่งหรือว่าการสร้างปราสาทอะไรพวกนี้
อืม เป็นคำถามที่ดีนะคะ คือมันสะท้อนมุมมองของคนที่เอ่อคุ้นเคยกับ การเรียนรู้อะไรที่เป็นระบบระบบนะคะ อยากรู้ว่าทางธรรมนี่มันมีแผนที่มี step ชัดเจนไหม
ใช่ครับ แล้วพระพุทธเจ้าท่านตอบว่ายังไงครับ มีไหมฮะลำดับขั้นแบบนั้น
มีค่ะ พระองค์ทรงยืนยันเลยว่า ในธรรมวินัยนี้ก็มีการฝึก การกระทำการปฏิบัติที่เป็นลำดับขั้นเหมือนกัน
อ๋อ มีเหมือนกัน แล้วท่านอธิบายยังไงครับ พอจะมีเอ่อการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไหม
มีค่ะ ชัดเจนมากเลย ทรงเปรียบเหมือนการฝึกม้าค่ะ
ฝึกม้า
ใช่ค่ะ คนฝึกม้าเก่งๆ เนี่ย พอได้ม้าพันธุ์ดีมา ก็ไม่ได้ให้มันทำท่ายากเลยทันทีใช่ไหมคะ ก็ต้องเริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อน
ครับครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นเอ่อการใส่บังเหียนให้มันคุ้น ให้มันยอม แล้วค่อยๆ สอนให้เดิน ให้วิ่ง ให้ทำตามคำสั่ง ยากขึ้นไปเรื่อยๆ ตามลำดับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ค่ะ ในทำนองเดียวกันเลยค่ะ พอทาทาคตคือองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ได้บุคคลที่เหมาะแก่การฝึกมาแล้ว ท่านก็จะทรงแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนไปเหมือนกัน
น่าสนใจครับ แล้วขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมันเริ่มจากอะไรไปถึงไหน พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือเริ่มจากพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลยก็คือศีลค่ะ การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่สร้างความเดือดร้อน อันนี้เป็นด่านแรกเลย
ครับ ศีลนี่เป็นเหมือนกฎพื้นฐานก่อน
ใช่ค่ะ จากนั้นก็มาถึงการสำรวมอินทรีย์
สำรวมอินทรีย์ คือยังไงนะครับ
ก็คือการระวังค่ะ ระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย เวลาไปรับรู้อะไรต่างๆ เช่น เห็นรูปสวยๆ ได้ยินเสียงเพราะๆ หรือเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจ ก็ให้มีสติรู้ทันไม่ให้ความยินดีหรือความไม่พอใจเนี่ย มันเข้ามาครอบงำจิตใจเราง่าย
อ๋อ คือรู้ทันอารมณ์ตัวเองว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ ไม่ให้ไหลไปตามสิ่งที่มากระทบง่ายๆ ซึ่งสองอย่างเนี้ยศีลกับสำรวมอินทรีย์เนี่ยก็เหมือนการสร้างวินัยพื้นฐานให้ตัวเองก่อน
อืมอืม ดูเป็นการควบคุมตัวเองทั้งคู่เลยนะครับ ศีลกับสำรวมอินทรีย์เนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ มันเน้นต่างกันยังไงบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหม
เอ่อศีลจะเป็นเหมือนกรอบกว้างๆค่ะ ของการกระทำกับคำพูดว่า อะไรไม่ควรทำไม่ควรพูด เพื่อไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นหรือตัวเอง ส่วนการสำรวมอินทรีย์เนี่ยจะละเอียดกว่านั้น คือลงไปที่การฝึกสติรับมือกับสิ่งที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยตรงเลยค่ะ ไม่ให้เราเผลอไผลไปกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ศีลเป็นกรอบใหญ่ สำรวมอินทรีย์เป็นเรื่องการจัดการภายในตอนรับรู้
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากสองอย่างนี้แล้วก็ยังมีความรู้จักประมาณในการบริโภคด้วยนะคะ
กินแต่พอดี
ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะคะ แต่รวมถึงปัจจัยสี่อื่น ๆ ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการหมั่นฝึกฝนสติสัมปชัญญะ คือให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรเดินยืนนั่งนอนให้รู้ตัว และต้องมีความเพียรด้วยค่ะ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดต้องไม่เกียจคร้านในการฝึก
โห พื้นฐานนี่ก็หลายอย่างเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ พอพื้นฐานพวกนี้เริ่มมั่นคงแล้ว ขั้นต่อไปก็จะเป็นการฝึกเรื่องสมาธิค่ะ
สมาธิในที่สงัด
ใช่ค่ะ ไปหาที่สงบสงบเช่นในป่าหรือโคนต้นไม้ เพื่อให้จิตใจสงบจากสิ่งที่มารบกวนหรือที่ท่านเรียกว่านิวรณ์ห้านะคะ
นิวรณ์ห้านี่มันคืออะไรบ้างนะครับ
ก็พวกเอ่อความพอใจในกาม พยาบาท ความง่วงเหงาหดหู่ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัย พวกนี้เป็นเหมือนคลื่นรบกวนใจเราทำให้ใจไม่นิ่งค่ะ
ครับครับ
การฝึกสมาธิก็เพื่อจะขัดเกลาจิต ให้มันสงบโปร่งจนเข้าถึงความแน่วแน่ในระดับต่างๆ ที่เรียกว่าฌาน
อืม ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความตั้งใจสูง แล้วก็ต่อเนื่องจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
แต่ว่าพราหมณ์คกโมคคลาเนี่ยเขาก็ยังมีคำถามต่อนะครับ ซึ่งผมว่าเออมันเป็นคำถามที่น่าคิดมาก
คำถามอะไรเหรอคะ
เขาสงสัยว่าอ้าวก็ในเมื่อมีคำสอนดีๆ แบบนี้ มีหนทางบอกไว้ชัดเจน แล้วก็มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้แนะอยู่แล้วเนี่ยทำไมล่ะทำไมสาวกทั้งคนถึงบรรลุนิพพานได้ แต่บางคนกลับไปไม่ถึง
โอ้โห นี่เป็นคำถามสำคัญของสูตรนี้เลยนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ตอบตรงๆนะคะว่าเพราะอะไร แต่ทรงใช้วิธีย้อนถามพราหมณ์กลับไปด้วยอุปมาเรื่องหนึ่ง
อุปมาเรื่องอะไรครับ
อุปมาเรื่องผู้บอกทางค่ะ
ผู้บอกทาง
ค่ะ พระองค์ทรงถามพราหมณ์ก่อนว่า รู้จักทางไปเมืองราชคฤห์ไหม พราหมณ์ก็ตอบว่ารู้จักครับ เพราะเขาเป็นคนแถวนั้น
ครับ
พระองค์ก็เลยสมมุติว่าอ่ะถ้ามีคนสองคนเดินมาถามทางไปเมืองราชคฤห์จากท่าน พราหมณ์ก็บอกทางไปเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ บอกว่าต้องเดินไปทางนี้เลี้ยวตรงนี้ผ่านตรงนั้น แต่ปรากฏว่าคนหนึ่งตั้งใจฟังดี เดินตามที่บอกก็ไปถึงเมืองราชคฤห์โดยปลอดภัย
ครับ
ส่วนอีกคนนึงอาจจะฟังไม่ดีหรือไม่ใส่ใจ หรืออาจจะตื้อเดินผิดทางไปทางตรงกันข้ามเลย พระองค์ก็เลยถามพราหมณ์ว่าอ้าวในเมื่อเมืองราชคฤห์ก็มีอยู่จริง ๆ นะหนทางที่ท่านบอกก็ถูกต้อง ผู้บอกทางคือท่านก็คนเดียวกันทำไมล่ะทำไมผลมันถึงต่างกัน คนนึงถึงอีกคนไม่ถึง
เออ จริงด้วย คำถามน่าคิดมาก แล้วพราหมณ์ตอบว่าไงครับ
พราหมณ์ก็ตอบแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะ ตอบว่าข้าพเจ้าจะทำอะไรได้เล่า พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทาง
อ๋อ ใช่เลย เหมือนสมัยนี้เลย มี Google Map มีคนบอกทางเยอะแยะ แต่สุดท้ายถ้าเราขับผิดเองไม่ดูทางหรือไม่ใส่ใจ ก็ไปไม่ถึงอยู่ดี
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงชี้ให้เห็นว่าตถาคตก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เป็นเหมือนผู้บอกทางไปสู่นิพพาน นิพพานน่ะมีอยู่จริง หนทางปฏิบัติที่บอกไว้ก็ถูกต้อง ผู้ชี้แนะคือพระองค์ก็มีอยู่ตรงนี้ แต่การจะไปถึงหรือไม่ถึงนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวผู้เดินทางเองล้วนๆเลย ว่าจะปฏิบัติตามอย่างถูกต้องไหม จะมีความเพียรพยายามแค่ไหน
โห ชัดเจนมากเลยครับ แสดงว่ามีครูดี มีคำสอนดี เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริง
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือตัวผู้ปฏิบัติเอง นี่เป็นการเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคลมากๆเลยนะคะ
ๆ เข้าใจเลยครับ สุดท้ายมันอยู่ที่เราเองจริง ๆ ว่าจะเดินหรือเปล่า
ค่ะ พอพราหมณ์คณกโมคคัลลานะได้ฟังแบบนี้ก็เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ แล้วก็เกิดความเลื่อมใสมาก ถึงกับเปรียบเทียบว่า โอวาทของพระองค์เนี่ยประเสริฐเลิศล้ำ เหมือนไม้กฤษณาในบรรดาไม้ที่มีรากหอม เหมือนไม้จันแดงในบรรดาไม้ที่มีแก่นหอม แล้วก็เหมือนดอกมะลิในบรรดาไม้ที่มีดอกหอมเลยค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะครับ
ค่ะ แล้วท่านก็ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งไปตลอดชีวิต
ครับ การคุยกันวันนี้จากคณกโมคคัลลานสูตรนี่ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าเอ่อเส้นทางการเรียนรู้โดยเฉพาะทางจิตวิญญาณเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันนะ มีลำดับขั้นที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ มีระบบมีขั้นตอน
แต่ว่าหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ การลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองจริง
ถูกต้องค่ะครู หรือผู้ชี้แนะเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีที่สุดก็คือ บอกทางที่ถูกต้องให้ ชี้ให้เห็นว่าต้องทำอะไรบ้าง ส่วนการจะตัดสินใจออกเดิน แล้วก็มุ่งมั่นเดินไปจนถึงที่หมายหรือเปล่านั้น อันนี้เป็นเรื่องของผู้เดินทางแต่ละคนจริง ๆ ค่ะ ไม่มีใครเดินแทนเราได้
ครับ ฟังแล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลย มีทางลัด มีเคล็ดลับ มีสูตรสำเร็จอะไรต่างๆ นานาเต็มไปหมด เราอาจจะกำลังเอ่อมัวแต่มองหาอะไรง่าย ๆ แบบนั้นหรือเปล่า จนบางทีเราลืมไปว่าแก่นแท้ของการเดินทางจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะอยู่ที่การก้าวเดินไปทีละก้าวด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
อืม
แม้ว่ามันอาจจะดูช้าไม่ทันใจ แต่ทุกก้าวที่เดินไปนั่นแหละ คือความก้าวหน้าที่แท้จริงหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับ